สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Joy Jira Channel นะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการสร้างช่อง YouTube เพื่อเปิดการสร้างรายได้ค่ะ มาดูค่ะว่าขั้นตอนต้องทำอะไรบ้างค่ะ ขั้นแรกเราเข้ามาที่หน้าจอเข้า Google Chrome ค่ะ กดค้นหาคำว่า ยูทูบ ดอท คอม ค่ะ มันจะเข้ามาหน้านี้เราก็ไปจิ้มตรงที่มีสัญลักษณ์รูปคนตรงนี้ค่ะ เราก็เข้าไปลงชื่อเข้าใช้ค่ะ เมื่อใส่ Gmail ของเราเสร็จแล้วก็ให้กดคำว่าถัดไปค่ะ ตรงนี้เราก็มาป้อนรหัสค่ะ เมื่อเราใส่รหัสเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าถัดไปค่ะ มันจะเด้งเข้ามาหน้านี้นะคะ เป็น YouTube ช่องส่วนตัวของเราค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาจิ้มตรงจุดกลมๆตรงนี้ค่ะ เมื่อมันเด้งขึ้นมาเป็นหน้านี้แล้ว ก็แสดงว่าเราสร้างช่องได้เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราต่อจากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนชื่อของเราตรงนี้ได้เลยค่ะ ตามต้องการเลย แล้วก็ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นรูปภาพของเราเอง